ย้ายออกไป
อืม
ฝั่งไปโคกขามหมดแหละ
คนที่นี่เลย ครับ
ตำบลโคกขามใช่อันนี้เป็นพันท้าย
ครับ วันนี้ เปิดกล้องแล้วรอสักครู่ ครับสวัสดีแฟนเพจ สืบสวนข่าวอาชญากรรมนะฮะวันนี้อยู่กับพี่หนุ่มในเขตพื้นที่ของสภ.โคกขาม จังหวัดสมุทรสาครครับอยู่กับน้องโก้นะฮะอยู่กับน้องโก้ น้องโก้อายุ17ปีนะฮะหลายคนที่ได้ติดตามนะฮะเรื่องราว ที่เกิดขึ้นกับน้องโก้นะฮะในคืนวันที่ 25 ตุลา 2567นะเวลาก็ประมาณ 5 ทุ่มนะฮะ 5 ทุ่มเศษนะฮะที่น้องโก้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ รวบตัว
ใช่
แล้วก็ไปกระทืบในป้อม
ครับ
อะไรป้อมสาลินใช่ไหม
ใช่
ป้อมสาลินนะ
ครับ
แล้ววันนี้นะครับเราจะมาฟังจากปากน้องเขาว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
ครับ
วันนั้นเกิดอะไร
ก็ วันนั้นผมกลับจากมหาชัยครับ
อืม
ไปส่งแฟนมาครับแล้วกลับจากมหาชัยกำลังกลับบ้าน
อ๋อ ครับ
ทีนี้กลับตรงผ่านเส้นสหกรณ์ ตรงไอ้เนี่ย
อืม
คลองพิทยาลงกรณ์นะครับ
ครับ
ทีนี้พอมาถึงตรงร้าน20ครับตรง
อืม
พอตรงนั้นมันก็มีร้านมีเด็กเด็กแว้นแข่งรถกันอยู่ครับ
อ๋อเรามาเจอพอดีแต่ว่าเราไม่ได้แว้นกับเขา
ใช่ ไม่ได้แว้นครับก็
อืม
ทีนี้ผมก็เห็นเขาแข่งกันนะครับผมก็เลยจอดถ่ายรูปเก็บไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะให้เพื่อนดูครับเพราะมันเลยก่อนถึงบ้านเพื่อนนิดหนึ่งครับก็จะให้ดูครับ
อืม โอ้จะถ่าย
ทีนี้ เออเออ
วิดีโอให้เพื่อนดูว่ามีเหล็กแว้นตรงนี้
เออ มันมีแข่งกันครับปกติมันไม่ค่อยมากันครับ
มีแข่ง อ๋อ
ปกติมันไม่ค่อยมาก็
อืม
ถ่ายเก็บไว้ทีนี้ผมก็
อืม
ขับกลับของผมครับทีนี้เด็กแว้นมันก็หนีตำรวจกันมาพอดีครับ ทีนี้ผมก็เขาก็คิดว่าผมแข่งด้วยเขาก็
อืม อ๋อ
ไอ้นี่ปาดผมชักปืนมาก็
หึ
ชักปืนมา
ตำรวจกี่นายวันนั้น
มีสองนายครับ
สองนายซ้อนกันมา
นั่งกระบะใช่ครับ
รถกระบะมารถกระบะมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแล้วใส่เครื่องแบบ
ใช่ครับใส่เครื่องแบบเต็มเต็มเลยครับ
แล้วคนไหนเป็นชักปืนมา คนนั่งท้ายหรือว่าคนนั่ง
ตอนนั้น คนนั่งครับคนนั่งไม่ใช่คนขับครับ
อ่า
แล้วชักปืนมาแล้วก็ขู่แล้วก็ตะโกนบอกให้หยุดให้หยุดผมก็จอดครับพอจอดปุ๊บเขาลงมาแล้วเขาก็ด่าผมเลยครับเขาบอกไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเลวอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาลงมาตบหน้าผมเลยครับ
อืม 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 ฮะ บอกว่าเด็กเหี้ยเด็กเลว
ใช่ครับ
แล้วก็ตบหน้าเลยตบฝั่งไหน
ใช่ครับ ตบตอนนั้นตบฝั่งนี้ครับเพราะว่าอยู่ตรงนี้เนี่ย
ลง ตบฝั่งขวาขวามือทางด้านขวาเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แรงไหม
ก็น่าจะเต็มแรงของเขาเลยครับตบหน้าหันเลยครับ
โอ้มึนเลยใช่ไหมบนหน้าหันเลยเหรอหน้าหมุนอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ แล้วทีนี้ผมก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจะติดต่อญาติทีนี้เขาก็ชักโทรศัพท์ผมไป
อืม
เขาก็ ผมก็บอกเขาว่าทำไมพี่ไม่มีสิทธิ์ทำงี้นะเขาบอกว่าเป็นเหี้ยอะไรไม่มีสิทธิ์แล้วเขาก็ตบหน้าผมอีกทีนึงแล้วเขาบอกว่ามีสิทธิ์ไหมล่ะเนี่ยมีสิทธิ์ไหม
เขาบอกเหี้ยเลยเหรอ
ใช่ครับ
ตำรวจนะเหี้ย
ใช่ใช่ครับ
ตำรวจบอกคุณไปเหี้ยเลยนะ
ใช่ครับ ทีนี้เขาก็เอาผมใส่กุญแจมือข้างหนึ่งครับ
อืม
แล้วก็ไปล็อกกับท้ายกระบะครับท้ายเสร็จเขาเอารถผมขึ้นมา เอารถผมขึ้นมาเขาก็ถีบรถผมทีหนึ่งครับเขาบอกว่ามึงรักรถมึงมากใช่เปล่า
อ๋อหมายความว่าล็อกแขนน้องเข้ากับบล็อกกับท้ายรถกระบะแล้วข้างหนึ่ง
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เอารถขึ้นมาเอารถขึ้นมาปุ๊บตำรวจถีบรถอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมก็เลยโต้เถียงกับเขาครับเพราะว่าเขามาถีบรถผม
อืมอืม อืม อืม
ทีนี้ พอโต้เถียงกันไปมาเขาเหมือนโมโหผมครับเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวกูจะยัดยามึงเนี่ยมึงปากแจ๋วมากใช่ไหมเหรอเนี่ยปากแจ๋วใช่เปล่าแล้วเขาลงไปข้างๆรถแล้วเขาก็หยิบ
อืม อะไรนะปากแจ๋ว
ใช่ครับเขาบอกปากแจ๋วปากดีใช่ไหม
ปากดีปากแจ๋วอ่า
ใช่ครับ พอทีนี้เขาลงไปข้างๆรถเขาก็หยิบยาออกจากกระเป๋าเขาครับ พอหยิบยาออกมาเขาก็บอกว่ามึงจะเอากี่เม็ดดีบอกพี่
อุ้ย หยิบ กระเป๋ากางเกง
ใช่ครับมัน
ยาเนี่ยกระเป๋ากางเกงเขาหยิบออกมา
ใช่มันอยู่ในกระเป๋าอีกทีหนึ่งครับในกระเป๋าเกง
กระเป๋าสะพายหรือว่ากระเป๋า
กระเป๋าแบบจะเป็นกระเป๋าหนังอ่ะ
หนังสตังค์กระเป๋าสตังค์
ใช่ครับ ใช่ครับ
กี่เม็ดประมาณนั้นดูชะตามีเยอะไหม
ตอนนั้นก็ผมก็เห็นเยอะอยู่นะครับพอเขาหยิบมา
เหรอเป็นห่อพลาสติกสีใสๆใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเขาเก็บไว้ครับ
อ๋อ โอ้หลายเม็ดอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ว้าวเอา
ทีนี้เขาก็บอกว่ามึงเอากี่เม็ดดีผมบอกพี่ไม่เอางี้ดิบอกว่าพี่ไม่เอางี้ดิ
อืม
ทำไมพี่ทำงี้อ่ะเขาบอกว่าก็มึงปากแจ๋วนี่กูยัดแม่งเลย20 เม็ดเขาบอกเงี้ยเขาหยิบออกมาครับ
โอ
แล้วเขาก็ง้ามอันเนี้ยเขา
้
พยายามขึ้นมาหลังกระบะเขาก็งัดใต้เบาะผมครับเขาพยายามงัดเอายาใส่เข้าไปครับผมก็ดันเขาออกไปการเขาออก
ตอนงัดเนี่ยไม่ได้เปิดกุญแจใช่ไหม
เขาหากุญแจไม่เจอครับเขายึดไปแต่เขาหาไม่เจอครับ
อ๋อเขาจะงัดใช้มือดึง
ใช่ครับดึงเบาะ
กระชากบอกขึ้นมาแล้วอาจจะยัดเข้าไปอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับแต่ผมดันเขาออกไปผมผลักเขาออกไปครับไม่ให้เขาใส่ครับ
เพราะ ลักษณะน้องที่กำลังอยู่ในกุญแจมือนะ
ใช่ครับก็ดันอีกข้างหนึ่งครับ
มืออีกข้างหนึ่งดันอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อ๋อ
ดันเขาออกไปก็อันนี้โต้เถียงเขาครับเขาก็ใส่กุญแจมือผมอีกข้างหนึ่งเขาเหมือนกลัวคนเห็นด้วยครับเขาก็ปิดท้ายกระบะ
อืม
ตอนนั้นเขายังใส่ยาไม่สำเร็จครับ
อืม อืม
ทีนี้เขาก็ ขึ้นกระบะพาไปที่ป้อมสาลินเลยครับ
อ๋อป้อมสาลิน อ่ะ
ทีนี้พอถึงป้อมสาลิน เขาเอารถผมลงมาพอรถผมลงมาปุ๊บเขาก็ หากุญแจเจอแล้วเพราะเขาเก็บเองเขาหาไม่เจอตอนแรก
อ่าอ่า
พอเขาเปิดใต้เบาะผมปุ๊บเขาก็ไปเอายาใส่ใต้เบาะ
ไอตัวนี้เปิดได้แล้วยาใส่จริงๆด้วย
และ ใช่ครับตอนนั้นมันมีกระเป๋าที่แบบกระเป๋าผ้า ไหล่ครับที่ผมเอาไว้ใส่เอกสารต่างๆครับ
อ๋อ
เอกสารรถอะไรพวกนี้ครับเขาก็ใส่ยาในนั้นครับ
อ่าฮะ แล้วในกระเป๋าสะพายเรา
ใช่ครับ พอเขาใส่เสร็จเขาก็ปิดซิปปิดอะไรแล้วเขาก็ปิดเบาะแล้วเขาก็ลงมาหาผมแล้วก็เขาเดินมาหาผมแล้วเขาบอกว่า
อืม
เนี่ยมึงโดนแน่แล้วทีนี้เขาก็เปิดถ่ายกล้องโทรศัพท์ครับเขาถ่ายแบบ
อืม ถ่ายรูปเป็นไว้หลักฐานว่ามียุงมียา
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับเขาก็ปล่อยกุญแจมือผมแล้วเขาก็เอาผมลงมาแล้วเขาก็ถามอันนี้รถน้องใช่ไหมผมบอกว่า
อืม
ใช่ครับแล้วเขาบอกว่าแล้วเขาทำเหมือนมาตรวจของใต้เบาะครับ พอตรวจไปตรวจมาเขาตรวจในกระเป๋าแล้วเขาเจอครับเขาบอกว่า
อืม อืม
อันนี้ยาน้องใช่ไหม ทำไมมันอยู่ใต้เบาะได้ผมบอกว่าไม่รู้ครับแล้วก็บอกไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ไม่ใช่ของผมว่ามันอยู่ในนี้ได้ไงไม่รู้ผมบอกอย่างไม่รู้อย่างเดียวเลยครับ
อืม ครับ ครับ
ทีนี้เขาก็ถ่ายเสร็จอะไรเสร็จแล้วเขาก็พาผมเข้าไปในป้อม
อืม
เขาก็อันนี้ซ้อมผมในป้อมครับ
อืม อื
เขาเอา
ม
ผมเอามือพาดเอวอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ต่อยท้องครับถอดเสื้อต่อยท้องครับ
โอ้ อ่าทั้งสองคนต่อยหรือต่อยคนเดียว
สองคนเลยครับผลัดกันต่อยอ่ะ
โอ้ผลัดกันต่อยสองคน
ใช่ครับ
ต่อยที่ท้องช่วงไหน
ช่วงลิ้นปี่กับหน้าอกครับ
อ่ะลุกขึ้นดิ อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นน้องลุกขึ้นสิ ลุกขึ้น ต่อยช่วงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับช่วงนี้อ่ะ
ช่วงนี้
ตรงนี้มันบวมอยู่ข้างนึงครับ
ตอนนี้ยังบวมอยู่นี่
ใช่ครับมันยังบวมอยู่ข้างนึง
เออยังบวมอยู่ตอนนี้
ตรงนี้มันไม่เท่ากันครับเห็นไหม
อ๋อ เออเออเออใช่ใช่ใช่ต่อยเขานี้กี่ครั้งนะ
ตรงนี้สองครั้งครับ
โอเค
เขาเอาผ้าบางๆรองด้วยครับเพื่อไม่ให้เกิดรอยช้ำมาก
โอ
ที่ค้อ
เขาผ้ารองแล้วก็ต่อยผลัดกันต่อยคนละครั้งหรือสองครั้งนะ
ที่แขน
นี่ อันนี้เป็นรอยจะอันนี้มันเริ่มจางแล้วเพราะตอนนั้นผมเอามือกางตอนเขาเตะครับ
อันนี้ เออเขาเตะ
ใช่ครับ
มีรองเท้าหรือรอยรองเท้าสีเท่านั้นอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อก็ต่อยคนละครั้งกี่ครั้งนะ
สองรวมทั้งหมดสี่ครั้งครับที่เขาต่อยครับ
คนละสองครั้งประมาณนั้นเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่เราจำได้ใช่ไหมคนละสองครั้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปึ๊กปึ๊กปึ๊กคนละสองครั้งผลัดกันออกนะ
ใช่ครับแล้วก็ตบหน้าสองครั้งครับ
ตบหน้าอีกสองครั้ง
ใช่ครับ
ฝั่งเดียว
ใช่เอ๊ะสองฝั่งเลยครับ
อ๋อทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
ใช่ครับ
ทั้งสองคนนั่นแหละ
ใช่ครับ
อืม โอ้แล้วต่อสิกำลังมัน
ทีนี้
อืม
พอเขาซ้อมเสร็จใช่ไหมครับเขาก็ถามอายุผมแล้วเขาถามหาบัตรประชาชน
อืม อืม อืม
เขาบอกผมว่าอายุ17แล้วผมบอกบัตรประชาชนอยู่ในหลังโทรศัพท์ที่พี่ยึดไปไง
อืม
เขาหยิบจากหลังเคสมาเขาก็ดูแล้วเขาก็เอาไปเหมือน เขียนบันทึกอะไรตรงคอมเขาไม่รู้ครับแล้วเขาก็ถามผมว่า
อืม อืม
แล้วเขาบอกผมว่าเนี่ย เดี๋ยวมึงรออีกแป๊บนึงรอน้ำมึงรอไอ้นี่อะไรวะเครื่องไฟฟ้าช็อต
โอ
ชาร์จเสร็จก่อนเขาบอกรอแป๊บ้นึงรอแป๊บนึง
อ๋อคือว่าเขาบอกว่าเขาเอาเครื่องไฟช็อตไฟฟ้าเนี่ยชาร์จอยู่
ใช่ครับ เขาชาร์จต่อหน้าผมเลยครับเขาชาร์จรอ
พอเขาชาร์จเสียบไปตอนนั้นเลยรอ
ใช่ครับรอผมแล้วเขากดให้ดูครับ
อ่า
ทีนี้เขา
เอาโชว์ด้วย
ทีนี้เขาปล่อยผมไปสักพักหนึ่งสักพักเขาไปไอ้นี่บอกว่าเดี๋ยวจับกดน้ำแม่งดีกว่าแล้วเขาพาผมเข้าไปในห้องน้ำแล้วเขาปิดประตูห้องน้ำครับ
อุ้ย
แล้วเขาเปิดน้ำในถังรอเลยครับแล้วเขาก็จับคอบีบคอผมจะทำท่าจะกดครับ
อ๋อบีบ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 คอแล้วใช่ไหม
แต่เขา ใช่ครับบีบคอ
บีบบีบด้านหลังอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
หรือบีบยังไงไม่ก็บีบลักษณะนี้
ใช่
หรือว่า
บีบประมาณบีบอย่างนี้เลยใช่ครับ
ประมาณนี้เลยนะกดพยายามว่าเหมือนจะเอาเรากดลงไปอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่แต่เขา แล้วเขาเห็นผมเหมือนแบบไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เพราะว่าผมเด็กทะเลด้วยครับ
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
เขาเลยขู่เฉยๆครับ ทีนี้เขาว่าผมออกมาเขาบอกว่าไม่อยากจะทำมึงนะเขาบอกอย่างเงี้ยแต่ทีนี้สักพักหนึ่งเขาบอกว่าเขามีสองตัวเลือกให้ผม
อ่าอ่า อืม ค่ะ
อันนี้หนึ่งคือเอาตังค์มาให้เขา5,000โดยที่เขายึดรถไว้ก่อนเอาตังค์มาให้เขา5,000เดี๋ยวเขาให้รถคืน
ตัวเลือกที่หนึ่ง อืม อืม
พออันนี้ให้รถคืนปุ๊บ เนี่ยมันก็ไปไหนก็ไปได้เลยแต่ทีเนี้ยไอ้ข้อสองคือเขาบอกว่ามึงโดนเรื่องสถานพินิจเรื่องยา
ข้อสอง
ผมก็ต้องเลือกหนึ่งอยู่แล้วใช่ป่ะครับ
อืม ครับ
พอผมเลือกหนึ่งปุ๊บ
อ่า
เขาก็ให้ผมมาเซ็นยินยอมว่าเออผมอะได้ทำการแข่งรถอะไรจะไม่ทำอีกแล้วข้าพเจ้าไม่ทำอีกแล้วอะไรประมาณนี้ครับ
อื
ผมก็ต้องเซ็นครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะยัดข้อสองให้ผมไม่ก็เอาผมไปซ้อมครับ
ม อ่าอ่า จำใจยอม
ใช่ครับ
จำใจเซ็น
ใช่ครับแล้วทีนี้เขาบอกว่าเนี่ยก่อนไปกูขอช็อตทีหนึ่งดีแล้วเขาก็หยิบเครื่องช็อตมาทำท่าจะช็อตผมครับผมบอกพี่ไม่เอาดิแต่เขาพูดเฉยๆครับ
อืม อืม อ
เขาก็กด
ื มกดป้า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 ไปรอเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อืม
ทีนี้เขาก็เอาผมไปถ่าย
อืมอืม
รูปกับเอกสารที่เขาให้ผมเซ็นปิดหน้าไว้ครับกับรถ ทีนี้เขาก็เอาผมเข้าป้อมแล้วเขา
อืม
ตอนแรกเขาบอกผมว่าเขาเห็นเพื่อนโทรศัพท์ผมอะเขาเห็นเพื่อนโทรมา
ครับ
เขาก็บอกว่าเพื่อนเป็นห่วงมากนี่เนี่ยมึงลองให้เพื่อนมึงลองรับสายเพื่อนมึงดิแล้วให้พูดตามกู
อืม
พูดประมาณว่าแบบ เออเนี่ย มารับที่ป้อมสาลินหน่อยเนี่ย เดี๋ยวกูอยู่เนี้ยมึงมารับกูหน่อยทีนี้ผมก็บอกเพื่อนเสร็จเขาพอบอกเสร็จเขาบอกว่ามึงขายเพื่อน
อืม ครับ อืม
เดี๋ยวพอเพื่อนมึงมาเดี๋ยวกูจะซ้อมเพื่อนมึงแล้วยัดยาเพื่อนมึงต่อเขาบอกเงี้ย
โอ้ให้เพื่อนมาแล้วเดี๋ยวจะเอาอีก
ใช่
คนหนึ่ง
ใช่แต่ว่าตอนนั้นเพื่อนผมไม่ได้มาเพราะเพื่อน
อืม อืม
ผมยังหาแบบตังเติมน้ำมันไม่ได้ครับทีนี้พอเขาเหมือนขี้เกียจรอแล้วครับเขาก็ปล่อยผมออกไปคืนโทรศัพท์ให้แล้วเขาก็ปล่อยให้ผมเดินกลับ
อืม อืม
ทีนี้เพื่อนผมก็มารับพอดีครับ
เอ๊ะ ระหว่างปล่อยเดินกลับจากตัง5,000จ่ายยังตัง
ยังครับยังครับเขาบอกให้เวลาจ่ายใน1 อาทิตย์ครับห้ามเกินวันที่31
อ๋อรถก็ยังอยู่
ใช่ครับอยู่ที่ป้อมประมาณ2
ที่ป้อม
วันเอ้ยวันหนึ่งได้ครับวันหนึ่ง
2 วัน วันหนึ่งแล้วคุณเอาตังมา
พอ อีกวันเอาไปคืน เอาไปส่งที่ป้อม
ให้เขา
ใช่ครับ
ไปที่โรงพักแล้ว เขาย้ายรถไปไว้โรงพัก
เอารถไปไว้โรงพักแล้ว
พอแจ้งความก็ย้ายรถไปที่โรงพัก
เขารู้ว่าแจ้งความเขาย้ายรถไปไว้ที่โรงพัก
โรงพักแล้วเราเอาตังไป อ๋อตอนที่แจ้งความแล้วก็ไป
ใช่
อ่า
อีกวันหนึ่ง
ย้ายรถโรงพักเลยแล้วก็ตัง5,000ได้จ่ายเขาตอนไหน
ไม่ได้จ่าย
ยังไม่จ่ายไม่จ่ายครับไม่จ่าย
อ๋อยังไม่ได้จ่าย
ใช่คือ
ครับเพราะไปแจ้งความ
ไม่จ่ายเพราะต้องแจ้งความรถต้องอยู่โรงพักอยู่
ตอนนี้รถก็ยังอยู่โรงพัก
ใช่ครับ
ใช่ยังไม่ได้เอากลับ
อ๋อ อ๋อ
บัตรประชาชนก็ยังอยู่ที่เขาก็ยังไม่ได้เอาเหมือนกัน
ทีนี้ก็มีแบบคนติด
อยู่กับใครอยู่พนักงานสอบสวนแล้วอยู่กับ คนนี้ไหม
เนี่ยสองคนนี้เขายึดไว้
คนนี้นะ
ครับ
สองคนนี้นะ
แต่
เดี๋ยวมีชื่อเนี่ย
ใช่ครับสองคนนี้
สองคนนี้นะคนนี้นะฮะคนหนึ่งคนหนึ่งนะก็มีคนไหม
มีคนอีกคนหนึ่ง
ก็นี่ไง นะนี่นะครับท่านผู้ชมครับนี่คนที่สองสองนายนี่นะฮะ อ๋อ อ่ะต่อมีอะไรต่าง
ทีนี้ก็แบบพอแจ้งความไปแจ้งความแล้วก็ไปตรวจร่างกายครับ
อืม อืม
เขาตำรวจเขาบอกเดี๋ยวรอสอบปากคำอีกทีหนึ่งครับ
อืมอืม
รอใบจากโรงพยาบาลส่งมา
อืม
ทีนี้ก็มีแบบคนแบบผมก็มาติดต่อพี่เสือครับที่แล้วก็มีเหมือนแบบ
อ๋อ
พวกคนติดต่อมาหาญาติผมครับให้แบบยอมคดีความให้เขาหน่อยครับเดี๋ยวเขาให้เงิน 10,000
อ๋อ อ๋อมีคนประสานมา
เพราะ ใช่ครับให้เงิน10,000แล้วเขาก็
อืม
เดี๋ยวจะ
10,000 แล้วหลัง30,000
อืมอืม
แล้วก็ให้หลังๆมาก็30,000ครับแล้วเขาก็บอกว่าพอไหม พอไหมถ้าแบบไม่พอเดี๋ยวอะไรได้แล้วเขาบอกว่าถ้าพออ่ะให้ไปเดี๋ยวไปเซ็นที่โรงพักยินยอมแล้วแต่กันอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ครับ
เหมือนว่าเขาจะให้สองคนนั้นมาขอโทษหลานผม
คือจะเพิ่ม
ใช่เราจะให้สองคนนั้นมาขอโทษ
แล้วยกรถไปคืน
อันนี้เป็นใครครับ
ผมเป็นน้าเขาครับ
เป็นน้า
เป็นอา
นะคนนี้เป็นน้าชื่ออะไรครับเขาเรียก
เก้าครับ
ก้าวอันนี้เป็นน้านะฮะท่านผู้ชมครับเป็นน้าที่พา น้องเขา
เอาไปแจ้งความ
แจ้งความดำเนินคดีนะฮะแล้วก็ได้ปรึกษาใครไหม
ไม่ได้ปรึกษาคือพอเกิดเรื่องปุ๊บผมก็ให้หลานผมไปแจ้งความเลย
ตอนที่ อ๋อ
เอาตัวไปแจ้งความคืนนั้นเลยใช่
เอารู้เรื่องเลยก็พาเอาตัวไปแจ้งความเลยแล้วไปโรงพยาบาลก่อนนะตอนนั้นอ่ะ
ใช่ ไปโรงพักก่อนแจ้งความเสร็จแล้วก็เอาใบไปแจ้งไปโรงพยาบาลตรวจร่างกาย
ไปโรงพักก่อนเสร็จแล้วก็ไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลตรวจร่างกายอ๋อ
ใช่ แล้วอีกวันก็โทรหาพี่เสือเขา
อ๋อประสานพี่เสือเขา
ให้พี่เสือเขาช่วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเสือก็ช่วยอีกทีหนึ่งไม่ต้องห่วงพี่เสือเขาสุดยอดอยู่แล้วแถวนี้ อ่ะต่อดิมีอะไร
ก็ ไม่มีอะไรครับรู้สึกครับ
ก็อันนั้นก็จบ
ใช่ครับ
คือ
ทีนี้รอร้อยเวรเรียกไปอันนี้อีก
คัน
สอบปากคำเพิ่มเติมครับ
ทีนึงสอบปากคำเพิ่มเติม
อ๋อร้อยเวรสอบปากคำเพิ่มเติม วันนี้เขานัดอะไรนะ
วันนี้อะครับ
วันนี้ที่มันนัดนะ
ไม่มี
ยังไม่เห็นมีใครตำรวจโทรมานัดอะไร
มีใครโทรมาไหมใครโทรมาไหม
ไม่มีเลยครับ
เดี๋ยวนะครับท่าน7 0 6 8 1 7 0 8 7 1 7 1 7 0 8 นะครับเดี๋ยวโทร พนักงานสอบสวนนะ เดี๋ยว อ๋อครับครับผู้สื่อข่าวครับว่าจะสอบถามรายละเอียดนิดนึงนะครับสะดวกไหมครับ สะดวกครับผู้สื่อข่าวครับ ประชุมอยู่โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรประชุมอยู่ แกประชุมอยู่นะครับเดี๋ยวค่อย เอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย ที่เล่ามา
ใช่
เป็นความจริงทั้งหมดแล้วก็ได้มีการแจ้งความเรียบร้อย
อ่า
นะฮะเรียบร้อย โอเคแล้วฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมครับ เราจะพาน้องเขาไปที่ เกิดเหตุป้อมอะไรนะป้อม
ออมสาลี
สาลินป้อมสาลิน กดติดตามไปเลยครับกดติดตามไปนะฮะเดี๋ยวไปด้วยกันเลยนะฮะตัวนี้แล้วเราไปดูที่จุดเกิดเหตุนะฮะว่าตรงไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปเข้าข้างในนะเราชี้ป้อมข้างนอก โอเคไปตามเราไปเลยครับ ไป ครับนะ โอเคนะฮะเดี๋ยวตามไปเลยนะฮะเดี๋ยวมันดีกว่า ตามไปที่ไหน ตามไปเลยนะฮะ นั่งได้ไปเดี๋ยวไปดูป้อมนะฮะเดี๋ยวไปดูป้อม ที่เกิดเหตุเลยนะฮะ กดติดตามไว้นะครับติดตามไว้ก่อนนะครับ ติดตามไว้ก่อนนะครับ ติดตามไว้ก่อนนะ แกประชุมอยู่ <laughs> เสียง สงสัยประชุมอันนี้
น่าจะร้อนพราวอยู่
ร้อน เสียงเจียวเจ้าเลยฮะประชุมกันเจียวเจ้าเลย
เพราะว่าเมื่อวานนายมาเยอะ
จะ <laughs> โอ้ผู้การลงเลยใช่ไหม
น่าจะเป็นประเด็น
เด่นใช่
เพราะผู้รองผู้บัญชาการมาเอง
นะฮะ ออกวิชาการมาเองด้วย ตามกันไปนะครับพี่ ทุกคนพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเดี๋ยวไปดูนะฮะที่เกิดเหตุ
จริงๆจากที่เกิดเหตุที่น้องเขาเจอน้องอ่ะไปโรงพักใกล้กว่าที่จะมาที่ป้อมนี้
ไม่เป็นไร
ใช่ครับ
ไปที่เกิดเหตุ นี่ฮะคุณเสือนะฮะ พื้นที่แถวนี้ต้องคุณเสือ เสียเสือไม่ต้องห่วง อันนี้เป็นอานะฮะนั่งหลังใส่เสื้อแดงอานะฮะอา นี่น้องโก้ฮะผู้เสียหาย เราติดตามไว้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะไม่อีกไม่ไกลฮะถึงแล้วฮะข้างหน้า ข้างหน้าเลยฮะ
นี่รู้สึกจะเป็นสายตรวจรถสายตรวจ
สายตรวจทั้งมันไม่เป็นไร
เนี่ยคันนี้แหละที่ไปอุ้มเงินมา
อ๋อคันนี้เหรอ
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ไหมน้อง
ใช่
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวจิ้มดูดิ3ชอช้างยอหญิง
นี่เลยคันนี้เลย
4969อ๋อคันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
อ๋อโอเคอ่ะ
คันนี้แหละ
3ชอขอไข่ดีกว่า3 ขอไข่
แต่ป้อมเขาอยู่นี่
นอนเนน
อันนี้น่าจะโดน
4969
เรียกไปโรงพัก
อ๋อคันนี้เลยนะ
ใช่คันนี้เลย
โอเค
ผมนี่เห็นรถผมรู้เลย
รีบเหยียบเลย
จำได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับผมเห็นแค่รถเลยผมรู้เลยว่าคันนี้รถใคร
นี่ฮะครับ ครับถึงแล้วเนี่ยฝั่งสาลินนะฮะ จอดหน้ารถคันนั้นก็ได้ตรงทางนี้ก่อนถึงก็ได้นิดนึงบังไหมจอดหน้าป้อมมันจะบังกล้องไหม เอา หน้าป้อม ว่างๆเลยไหมจอดแป๊บนึง
เอาหน้าถังขยะเนาะ
ถังขยะก็ได้ให้เขาออกได้ไง
ได้ไม่มีปัญหาแบบนี้
โอเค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 ตรงนี้ มาน้องมา ไปคุณเสือ ถึงแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ย นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ เนี่ยป้อมนี้นะฮะเป็นป้อมสาลินนะฮะ หน่วยบริการประชาชนสาลินน้อง
ครับ
ชี้เลย
ตรง
เขาเข้ามาตรงไหน
เนี้ยที่เขาจอดกระบะ
กระบะจอดตรงนี้
ใช่ครับแล้วเขาก็รถผมลงมา
เอารถมอเตอร์ไซค์ไปจอดไปตรงโน้น
ใช่ครับแล้วเขาก็เปิดเบาะยัดยาตรงนี้เลย แล้วเขาก็ผมเข้าป้อม
เปิดเบาะตรง ไม่เราจะเปิดเบาะตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเปิดเบาะตรงนี้ตอนแรกจะจอด
เปิดเบาะที่จะยัด
ใช่ครับ
เอายาใส่
โอเคครับ
ตรงนี้นะมา
ครับ
ตรงนี้นะฮะ
รถจอด
อ๋อตรงนี้เลยชี้เลย
ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรถกระบะจอด
ตรงนี้เป็นรถกระบะจอด
ใช่ที่เขาผมครับตรงนี้
ครับรถกระบะจอดตรงนี้นะ
แล้วพอเขา นี่ยัดเสร็จเขาเอาผมเข้าป้อมไปแล้ววันต่อมาที่ผมมาดูรถจอดอยู่ตรงนี้ครับที่จอดอยู่รวมๆกับพวกนี้ครับ
เอาที่น้องที่เขาเอาน้องไปป้อมตรงนี้ใช่ไหมเข้าไปตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เขาเข้ามาในป้อมเลยครับ
ชี้ประตูดิไปชี้ประตู เดินไปประตูเลย เดิน <coughs> ไปที่ประตู อ๋อนะฮะ ชี้เลย เอาเข้าป้อมข้างในนี่นะ
ครับ
ตามเหตุการณ์ที่เล่าให้ฟัง
ใช่
ที่เกิดขึ้นนะเข้าไปในป้อมนี้
ใช่
แล้วก็ไปทำอะไรหลายๆอย่างตรงเนี้ย
ครับ
ในป้อมนี้อ๋อนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ นี่เป็นป้อมสาลินฮะหน่วยประสาน งานรักษาความปลอดภัยประจำท้องถิ่น ประจำองค์การบริหารส่วนตำบลโคกขาม ท่านผู้ชมครับนี่ข้างบนเลยนะฮะโอเคน้องมา นี่เลยนะฮะน้องยืนตรงนี้ก่อนนะ ยืนตรงนี้ก่อนโอเคหันหน้ามาทางนี้ เสียบตรงนี้ ตรงนี้ น้องชี้ไปตรง น้องชี้ไปตรงนี้นะฮะ โอเคนะฮะ อันนี้นะฮะ ชี้ไป ตรงนี้นะฮะป้อมนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ นี่นะฮะ ป้อมนี้นะป้อมสาลิน พันตำรวจเอกสมชายผู้กำกับนะฮะ พันตำรวจเอกสมชาย นะฮะผู้กำกับทันทีทันใด ทันใจประชาชนพันตำรวจเอกสมชาย ขอค้าผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรโคกขามจังหวัดสมุทรสาคร นะ
ดูอยู่นะครับผม
อันนี้คือรถประชาชนไหม
กล้องไม่มีใช้ไม่ได้หรอก
นี่ ของโรงพักเลย
กล้องนี้นะ
ใช่ครับ
เห็นกล้องนี้ของโรงพักเลยนะโอ้ยังไงฮะกล้อง อ้าวกล้องสู้กล้องนะฮะนี่กล้องนะฮะกล้องวงจรปิด ไม่รู้จะเสียหรือเปล่า เสียไหมเสียไหม
เสียครับเขาไว้ดูรถดูเหมือนว่าเวลาเกิดเหตุอะไรมีรถหนีอะไรเงี้ยของตำรวจเขาเลยเนี่ย
ไม่เสียนะ ไม่ก่อนเกิดเหตุคงไม่เสียนะ
ไม่น่าจะเสียครับกล้องเขาต้องใช้
ไม่น่าจะเสียนะ
ถ้าเสียก็ช่วยกันแล้วแหละ
ช่วยกันละทีนี้ ต้องช่วยกันนะฮะ
ตอนนี้ไว้จับว่าเกิดคดีอาชญากรรมอะไรเงี้ย
อันนี้กล้องนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย
รถหนียังไง อันนี้เป็นกล้องตั้งด่าน
ในกล้องตั้งด่าน นะประเมินความพึงพอใจนะ
เวลาเขาตั้งด่านอะไรพวกนี้
นี่นะ โอเคเนี่ยมีอันนี้ด้วยนะ โค้ดพิมพ์ลาย ครับตรงนี้คือสถานที่ ที่เขาอุ้มตัวน้องมานะ กระทำไม่ดีไม่ร้ายนะฮะแล้วก็เรียก รับตรงนี้อะไรตรงนี้ทุกอย่างตรงนี้หมดนะ
อ่า
แล้วก็ปล่อยตัวตรงนี้
ใช่ครับ
ถูกต้องไหม
ใช่ครับ มาตัวตรง
โอเคปล่อยตัวตรงนี้นะ
ออกเมื่อกี้อะไร
ตอนนี้อยู่ใน ตัวนี้แจ้งความเรียบร้อย
ใช่
เรียบร้อยนะฮะ
แจ้งความเรียบร้อย
แจ้งความอะไรเรียบร้อยแล้ว
ใช่
โอเคตอนนี้ก็มีขึ้นหน้าอะไรไหม
ก็ยัง
ยังไม่มีติดต่อ
ไม่ได้โทรติดต่อมาให้ไป ตรวจสอบปากคำหรืออะไร
5 5 6 7 8 9 30มันนี้6 วันแล้วนะเกือบอาทิตย์แล้ว
6 วันแล้ว ยังไม่มีอะไรยังตำรวจยังไม่โทรให้สอบปากคำเพิ่มหรืออะไรเลย
ก็ภายใน30 วัน30 วันเดี๋ยวทางเขาต้องประสานเรา
สอบเด็กเขาต้องสหวิชาชีพมาด้วย
การวิชาชีพนะต้องหาวิชาชีพ
ต้องนัดสหวิชาชีพมาด้วยตำรวจสอบคนเดียวไม่ได้
ไม่ได้ ต้องหาวิชาชีพเดี๋ยวเขาไปสารเรามา เดี๋ยวผมก็จะประสานทีนึง ด้วยกัน
เพราะว่าน้องมันอายุไม่ถึง
ครับ เดี๋ยวพอนั้นแล้วเสร็จปุ๊บเดี๋ยวคุณเสือก็จะดำเนินการต่อทาง
แต่ด้วยวิธีการของเราอะ
ของเรา ไม่มีปัญหา สู้
โอเค
เยี่ยมที่
อย่าปล่อยนะ
สู้
สู้ด้วยกัน
สู้ด้วยกัน สู้นะฮะโอเคครับทุกคนจบไปเพียงนี้ก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามเพจสืบสวนข่าวยากรรมนะฮะ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ